จริงๆน่าจะสงสัยตั้งแต่ตอนที่มันย้ายห้องแล้วเนาะ
เอาเพราะเราเปิดไฟไว้ใช่ไหม
เออ
มันเลยย้ายห้องไป เพราะตรงนั้นตอนนั้นพอเราหาอะไรเสร็จปุ๊บเราก็เปิดไฟเลย
ใช่คิดไม่ถึง
พอล่าปุ๊บแม่งก็เลยเปลี่ยนห้องเลย โอเคกล่องดนตรีไม่มีกระจกไม่มี ไฟ
น่าจะวางดอทนอกบ้านได้นะ
ทำไมอ่ะอ๋อมันจะได้สว่างใช่ไหม
จะได้สว่างไงตรงที่วางของอาจจะได้สว่างไง
วางแถวหน้าบ้านได้ป่าวะ
ไฟอยู่ห้องเบียร์นี่เออโอเค โอยจาไม่มี ไพ่ทาโร่ล่ะ ชิบหายแล้วไพ่ทาโร่ก็มีคงไม่ออกตุ๊กตาวูดูอีกใช่ไหมฮะ
อะไรอะไร
ดอท เอาดอทหรือเงาพลอยวะ
อะไรอ่ะลุงอย่าเพิ่งบิ้วสิ
เออเงาพลอยมั้ง เมื่อกี้น่าจะเงาพลอยแบบเดินกลับไปที่รถเลยผม
ออบออบออบอยู่ตรงข้างหน้าที่กล้องหันไปอ่ะ
ข้างหน้าที่กล้องหันไป กล้อง
เบียร์
เนี่ยเหรอ
มัน
ห้องนั้นห้องเบียร์ห้องเบียร์
เดี๋ยว
ตรงพัดลมแถวๆนั้นแหละมันออกมันหายเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
จะบอก
ใช่ใช่อุณหภูมิแถวนี้6-7 องศา
เฮ้ยดอทมันคงไม่เดินไกลขนาดนั้นหรอกเมื่อกี้น่าจะเงาพลอย
สี่ สาม
โอเคถูกห้องเนาะ
อืม
เกมนี้เขาเลิกผลิตวงเวทแล้ว
ทำไมลุงถึงอยากได้วงเวทจัง
ไม่ก็อยากได้อย่างอื่นบ้างไงได้แต่ไอ้บูดูไม่หยุดเลยเนี่ย ไม่มีแม่งเป็นตุ๊กตาบูดูอีกแน่เลย
ดูดูเหรอลุง
หาไม่เจอกำลังหาอยู่ครับ
มือลิงเปล่า
มือลิงก็ดีเหมือนกันไม่อยากได้วูดูแล้วเบื่อ
สี่ลุงเหลือ40นะ
มันไม่รีบรถจังเลยวะกูยังไม่ทันทำหาเลย
เนี่ยแต่โค้ดออกมันหายไปแล้วอะ
เดี๋ยวเขาปิดไฟให้
เอ๊ะไม่ใช่วูดูนี่วะอ๋อแปลว่ามือลิงอยู่ทั้งนั้นน่ะ มือลิงบ้านนี้อยู่ไหนวะ หน้าตู้ข้างล่าง
ไหนวะพลอย
ไม่เห็นเหมือนกันออกกลับมาแล้วหลอกเสร็จก็กลับมา
หลอกใครอะ
หลอกเบียร์ เบียร์โดนไฟแดง EF ขึ้น6เบียร์ ไม่ EF สิการ์ดขึ้น6
โอเคเจอกระดูกแล้ว ส่วนของต้องสาบกูยังไม่เจอ
สติลุง30เบียร์30
แล้วเบียร์อยู่กับผีตลอดทำไมสติกูลดพอๆกับเบียร์เลยวะ
ดอท
โอเคสรุปมีดอทจริงกูไม่ได้ตาฝาดจริงด้วยกูนึกว่าเงาพลอย
Are you here?
เยี่ยมเลย
<laughs> แต่ละตัวไอสัตว์
ไปยังมีนี่ปะยังมี
แม่งเอ่ย
mimic ปะ
มี
ดอท
เอ้
Are you here?
ไม่มีดิ
ยไม่มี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 มีแบนชีมียูเรมีโยไก่มีไรจูมีทะเย
เออ
หรือแบนชีมันตามพลอยเมื่อกี้วะ
ตัด
แค่เบียร์เอาไม่แค่ดีกว่า
น่าจะตัดทะเยได้แล้วปะ
ดอทวิ่งชน
ในตัดทะเยออก
เรามี quest อะไรบ้างพลอย
มีให้คีนมีให้ฮันมีให้พาราโบลิก
ขอพาราโบลิกหน่อยครับ
กอง
ยกไปให้แล้วกล้องอ่ะ
อ้าวเหรอตอนแรกเห็นไม่มี
มุมนี้เธอน่ากลัวจัง ไฟฉายมันส่องได้ เฮ้ย
ตู้กับข้าวบ้านนี้อยู่
สติเบียร์เหลือ20นะ
วางไม้เขียนยังอะเบียร์
แล้วครับ
ขอเปิดไฟแป๊บนึงนะ
ออกไปตรงเก้าอี้อ่ะ เก้าอี้ที่เป็นโยกเยกอ่ะ เขาเปิดพัดลมอ่ะเบียร์
ชิบหายเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเหรอ
เขาเห็นเบียร์ร้อนหรือเปล่า
เออ
ช่วงนี้อากาศยังร้อนๆอยู่
หัวร้อนเลยกู
อ๋อเราเล่นเดดบายใช่ไหม อากาศก็เลยร้อน
เออจริง อยู่ตรงซอกเล็กๆอะซอกประตูอะประตูทางขวาอะเขาเรียกอะไรวะเออตรงนั้นอะตรงที่ลุงออกมา
อืม หาไม่เจอมันควรจะอยู่ไหนวะ
อะไรอะ
ของต้องสาบเนี่ย
สติเบียร์เหลือหกนะทำไมเขายังไม่ไล่วะ
ไม่ผ่านอีกเหรอพาราโบลิก
ยังเลย
อยู่เฮีย
กราฟขึ้นสาย
พลอยรู้ได้ไงวะ
รู้อะไร
รู้ได้ไงว่ามันเป็นมือลิงวะเนี่ย
ก็ลุงหาทุกอย่างไม่เจออะมันก็มีอย่างเดียวเป็นมือลิงที่ลุงไม่เคยหามาก่อน
เออ มันก็เลยเป็นมือลิงจริง
เพราะอย่างอื่นลุงก็จะค่อนข้างจำจุดได้
เราเหลือ quest แล้วบ้างนะ
เราเหลือเอ้ยผ่านแล้วเบียร์ผ่านแล้ว
ผ่านระเบียบพาราโบลิกผ่านแล้ว
เราเหลือแค่คีนกับฮันแล้วทำพร้อมกันได้
ยังไงยังไม่รู้เลยนะ
จริงเหรอเพิ่งผ่านเลยนะ
อืม
บ้านนี้มีอะไรให้ดูผีง่ายๆไหมหมายถึงให้ดูจากข้างนอกอ่ะ
ก็มีกระจกสองฝั่งนี่แหละ
อ๋อโอเคเบียร์เบียร์ออกไปรอนอกบ้านก่อนไป
หน้าต่างแค่นั้น แล้วลุงมาทำอะไรอะ
เล่นมือลิง ไม่เดี๋ยวกลัวเล่นพลาดตายคู่ได้ฝากเบียร์เล่นต่อไง
ไม่พลาดหรอกมั้งลุงก็ล็อกก่อนไงแล้วให้เบียร์ยืนข้างหลังลุง
ไม่ล็อกเสร็จแล้วมันต้องล่าต่อไง
ล็อกเลยเดี๋ยวเบียร์หาที่แอบ
โอเค
กำลังอยากรู้เลยบ้านนี้แอบตรงไหนได้มั่ง
ว่า ล็อกแล้วมันจะไอ้นี่นะมันจะล่าก่อนรอบหนึ่งนะ
อ่าฮะ
งั้นล็อกกันนะ
อ่าฮะ
I need to tap the ghost ล็อกกันนะล็อกกันนะ ผีมันจะอยู่ตรงที่ที่มันอยู่อะแต่ประตูอื่นจะปิดหมดเลยนะเบียร์ไปไหนไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวพอครบ2 นาทีแล้วมันจะล่าต่อ
ตู้นี้ไม่ล็อกอ่ะ
ฮะ อ๋อหรือว่าล็อกเฉพาะห้องคนใช้วะ
อาจจะห้องผีกับประตูข้างหน้า
นี่ ห้องผีกับประตูข้างหน้าเหรอประตูห้องผมล็อกด้วยผมออกไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ย
ถ้าเป็นแบนชีทำไง
น่าจะ ฮะ
ถ้าเป็นแบนชีมันจะขี่คอลุงแทนเลยไหม
ไม่ตายเลย ก็เดี๋ยวผมต้องอาจจะต้องให้เบียร์มาช่วยเปลรอบหนึ่งตอนที่ผมเล่นในนู้น
ดูล็อกล่า
ล่าแล้วเออ
ออกมาจากห้องเขาเดินช้าจัง
ชาก็ตัดไหลจูเลยปะเพราะว่าของใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะ
ช้าเดินช้ามากอ่ะ ช้าเลยอ่ะ
เราอยู่ตรงหน้าต่างไหน
หน้าต่างข้างหน้าบ้านเนี่ยตรงทางซ้ายอ่ะเนี่ยตรงที่เบียร์ออกมา
เออ
เลิกล่าอย่างเลิกล่าได้ปะ
เห็นผีป่ะ
ไม่เห็น เลิกล่าแล้วลุง
โอเค
เดี๋ยวลองถ่ายอีกที คือพยายามถ่ายแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเล่นมือลิงตรงหน้าต่างพลอยนะผมอยากรู้ว่าขังผีไปแล้วมันยังจะเกิดที่เดิมไหมเกิดตรงมือ เมื่อกี้เบียร์เล่นหน้าต่างไหนเอ๊ะ
ไปเปิดไฟให้เขาหน่อย
เขาเล่นโทรศัพท์
หน้าต่าง เมื่อกี้เบียร์เล่นตรงหน้าต่างไหน
เขาเดินช้ามากๆเลยนะ
ตรงหน้าต่างที่พลอยถ่ายรูปเลย
อ๋อโอเค หน้าต่างเนี้ยเหรอ
เปิดห้องครัวด้วยนะเบียร์
หน้าต่าง เนี้ย
งั้นเดี๋ยวเบียร์ผมจะยืนมุมนี้นะ แล้วผมจะเอามือไปโยนตรงหน้าต่างที่พลอยถือกล้องอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย กูยังไม่ทันพูดหายนิ้วมึงกระดิกทำไมเนี่ย เบียร์ไปไหนแล้ว
เบียร์แอบแล้ว
เบียร์ยังไม่ได้เล่นเลยมึงมารีเวลให้กูสิ
ลุงไม่บอกก็นึกว่าจะให้เบียร์แอบ
เดี๋ยวก็ให้แอบเดี๋ยวก็ให้เป้วมึงอะไรของมึงอะลุง
ไม่ ไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวผมจะรอมุมนี้นะและเดี๋ยวผมจะเล่นเดี๋ยวผมจะถอยไปแล้วให้เบียร์รอ repel ให้ว่าเมื่อกี้ให้แอบแล้วไง โอเคเอานะ
อ่า
I wish for knowledge มาปะเกิดตรงไหนอะ เกิดตรงไหน โอเค รอดบอกว่ากู มืดเกิน
พลอยถ่ายติดผีเนี่ยในกล้องพลอยยังเห็นผีอยู่เลยแต่พลอยถ่ายไม่โดนโกส
เลิกล่าเลิกล่าแล้วบอกเลยนะเพราะว่า ผมมองอะไรไม่เห็นตอนนี้แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย
ถ่ายไม่ได้แล้วว่า ยังว่าอยู่ สงสัยถ้าถ่ายผีน่าจะได้แค่วินโลแล้วปะ ในกล้องยังมีผีอยู่เลย
อ่าผีตัวนี้ไม่มี freezing นะครับมันลบ choice freezing ไปให้
เลิกล่า เลิกละ
โอเค ไม่มี Yurei ทั้งนั้นนะ มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
โยไก่เหรอ อืม แต่เขาเดินช้ามาก
ใช่ผีตัวนี้
แล้วถ้าแมนชีก็น่าจะเอาเบียร์ป่ะเพราะว่า ไปจุดธูปใส่ไปแล้วอะ สองรอบเลย
อืม
ตัวอะไรอะ
อืมประมวลผลก่อน
ประมวลผลก่อนแต่ไม่ใช่ไหลจูแน่นอนถูกไหม
ค่อนข้าง
โยไก่ผมว่าโยไก่
เพราะว่า มันเดิน เพราะตอนนี้ freezing โดนตัดไปก็ Yurei ไม่มีแน่นอนตัวหนึ่ง
มีสิ่งหนึ่งที่เบียร์ไม่ได้ทำรอบนี้หนูดูในกล้อง
อะไรเหรอ
มันคือ spirit box
Spirit Box เขาเดินคุยรอบโซฟาเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วขึ้นกาบะไป
ขึ้นเอ้ยแต่ขึ้นบางจุดนะ
ขึ้นบางจุดเหรองั้นผมเอาโยไก่
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกโยไก่แต่แรก
โอเค
ดูที่ผีไม่ติดเลย
เดี๋ยว กลับบ้านได้ไปเนี่ย เออ เมื่อกี้ผีเกิดตรงไหนอะ
อ้าวแบนชีเหรอ เขาเล่นใครอ่ะ
ลุงอะดิเอ้ยหรือว่าเลงเขาว่าไฟแดงที่เขา
แทนที่บอกว่ามันเล็งใครมันเล็งพลอยหรือเปล่าทำไมเขาดูไม่ค่อยทำอะไรคนอื่นเลยวะ
เอออันนี้มีสิทธิ์
อ้าวแต่เบียร์เป้วไปแล้วเขาต้องเล็งเบียร์แทนแล้วไม่เหรอ
มันมีช็อตที่น่าสงสัยตรงที่พลอยวาง DOTS หน้าบ้านแล้วลุงเห็น DOTS
เออผมเห็นดอทพุ่งไปหาพลอยอ่ะ ก็ผมถึงบอกไงพลอยอยู่ปะวะ ผมเห็นแบบดอทวิ่งไปชนหน้าเลยอ่ะวิ่งออกประตูไปอ่ะ ผมก็เลยถามไงว่าพลอยเหรอ เออ
อะไรเนี่ย
แต่ว่าน่าจะล็อกพลอยไว้